อาการบวมน้อยมากๆ เพื่อนแทบไม่ได้ทักเลยแบบเพื่อนไม่สงสัยว่าไปทำอะไรมาอะไรอย่างเงี้ยแค่แบบเอ๊ะแปลกๆ ก็เลยต้องบอกให้ฟังว่าเฮ้ยทำจมูกมา ค่ะก็ชื่อกวางนะคะหัตถการที่ทำก็คือทำเสริมจมูกนะคะ เป็นซิลิโคนเนาะแล้วก็รองปลายด้วยกระดูกอ่อนหลังหูทำกับคุณหมอนุ่น ก็ตอนนี้ก็เข้าเดือนที่ 6แล้วค่ะ จริงๆจมูกเดิมอะไม่มีปัญหาอะไร คือทุกคนทักว่าจมูกโอเคแล้ว แต่ว่ามีความกังวลคือตรงสันตรงเนี้ยค่ะมันค่อนข้างเตี้ยไปนิดนึงอยากจะเพิ่มตรงสันตรงนี้ ใช่แล้วก็อยากให้หน้าดูแบบละมุนขึ้นหวานขึ้นอย่างเงี้ยค่ะแล้วปกติจะต้องแต่งหน้าคือต้องแบบไลท์ดั้งทุกวัน ใช่วันไหนไม่ไลท์ดั้งนี่คือมันจะรู้สึกหน้ามันไม่ครบอะไรอย่างเงี้ยก็เลยแบบอยากแก้ปัญหาไปเลยทีเดียว หลังทำก็คือ feedback ดีมากค่ะ ก็คือมีแต่คนแบบชมว่าเออหน้าดูแบบละมุนขึ้น แล้วก็ดูคมขึ้นด้วยในขณะเดียวกันเนาะแล้วก็ถ่ายรูปอะไรเงี้ยรู้สึกแบบมั่นใจมากขึ้นค่ะโอ้ให้10เลยค่ะ เพราะว่าคุณหมอเนี่ยก็คือมือเบามากๆจริงๆ แล้วก็เหลาซิลิโคนรู้สึกว่ามันจะเข้ากับโครงหน้าเรามากๆ ไม่ได้มีการแบบฝืนธรรมชาติหรือฝืนเนื้อของเราเกินไปนะคะ แล้วก็มีการ follow up ที่ดีมากๆค่ะ แล้วก็ทีมงานด้วยก็คือน่ารักทุกคน ถ้าลังเลก็เข้าใจว่าทำไมถึงลังเล แต่อยากจะให้ลองดูรีวิว ในกลุ่มเนาะก็จะมีในกลุ่มรีวิวของ Issavee ก็เข้าไปรีวิวแล้วด้วยนะคะ ด้วยตัวเองก็ไว้วางใจได้ค่ะ เอฟเฟกต์แทบไม่มีเลยน้อยมากๆค่ะ